กับโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน โรงเรียนที่สมเด็จพระเทพได้
ตอนนี้ คุณน้าทีมวิทยากรนะครับ
เสด็จไปเยี่ยม พระองค์เป็นสูงไว้
กำลัง แนะนำ
ตลาดมัน
ให้กับนักเรียนทุกคนได้
กรมหลวงเป็นคนออกแบบ
รู้จักการทำบัญชีรับจ่ายครัวเรือนนะครับ
ผมเริ่ม เข้าสู่วงการบัญชีเมื่อปี 47 แล้วก็มาทำที่โรงเรียนที่อยู่ใน
โอ้มีน้ำมาให้ด้วยขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
อำเภอบางกล่ำ
โอ้สาวน้อยผู้น่ารักเอาน้ำให้ด้วย
15 โรง 1 โรง ก็คือ16โรง
บัญชีครัวเรือนมีประโยชน์อย่างไรครับ
ข้าง เป็นอันขาดนะครับ
เพื่อเป็น
ยกเว้นวันนี้
อุปนิสัยให้เด็กๆต่อไปในวันข้างหน้าครับ
หลังจากกลับโรงเรียนไปแล้วห้ามลบ
ครูกิตทำบัญชีครัวเรือนไหมครูกิต
นะ แล้วสิ่งที่สำคัญลูกจำไว้เลยลูก
ทำบัญชี รายรับรายจ่ายที่บ้าน
ทำมาที่บ้านเหรอว่าเดือนหนึ่งได้เท่าไหร่ใช่ไหม
ถ้า เขาใช้คำว่าบัญชี
ไม่
แล้วจ่ายเท่าไหร่
รายจ่ายเท่าไหร่ต้นทุนเท่าไหร่ต่อเดือนเหลือเท่าไหร่
ถามว่าลูกเขียนผิดได้ไหมลูก เขียนผิดได้ไหมครับ
สรุปแล้วเดือนหนึ่งรายจ่ายมากกว่ารายรับหรือรายรับมากกว่ารายจ่าย
มีสิทธิ์ผิดไหม ผิดได้ ทุกคนผิดได้หมดลูกนะ
ก็ รายรับมากกว่ารายจ่าย
เมื่อเขียนผิดลูกจำไว้เลยลูก
<laughs> แสดงว่าต้องไปกู้เพิ่มเหรอ
จำไว้ตลอดชีวิตนะครับ ห้ามลบเป็นอันขาด
<laughs> ใช้ชีวิตติดลบไปนะ
ลูกจำไว้เลย
ต้องหาแหล่งเงินทุนมาเพิ่มใช่ไหม
นะเผื่อ
นี่ครับ
โตขึ้นแล้วเรียนสาขานี้
ก็เป็นอีกหนึ่งนะครับอีกหนึ่งประโยชน์ของการทำบัญชีรับจ่ายว่าโอ้สรุปแล้วหนึ่งเดือนเนี่ยเรามีค่าใช้จ่ายมากกว่ารายรับ
บัญชีไม่มีการลบ นะลูกจำ ว่าคุณครูบอก
วิธีการก็ต้องหาแหล่งรับมามากขึ้นใช่ไหม
บัญชี
หาแหล่งรับ
ใช้ว่าลบคำ
ต้องขยันมากขึ้นเพื่อจะได้มีรายรับ
ขยันมากขึ้นเพื่อได้รายรับ
นะถ้าลบที่
ถ้าไม่ขยันก็หาแหล่งกู้
ผิดเลย นะ
หาแหล่งกู้เพื่อได้รายรับมากขึ้นใช่ไหมคุณกิต
ผิดพลาดแล้วเขียนใหม่
ที่ไหนมีกู้กู้หมด
นี่คือ
มีแหล่งกู้ที่ไหนกู้หมดใช่ไหม
หลัก นะ
โอ้นี่เป็นอันนี้เป็นวิธีการของครูกฤษดานะครับ
คิดว่าทำได้ไหมครับ
โอเคครับ เอามาดูป้องเหน่งมา
ต้องเชื่อมั่นในสิ่งที่เราคิดว่าถูก
ป้องเหน่งมาดูที่มา
นะครับให้อิสระการคิดนะครับ
อันนี้เป็นตัวอย่าง เราเธอลองทำตัวอย่างรับจ่ายดูซิว่า
ขอตัวแทนโรงละ
สุทธิแล้วเนี่ยเงินจะเหลือกี่บาท
หนึ่งคนนะครับ
3-4 วันวันที่8วันที่9 วันที่10 วันที่11เนี่ย
พูดเลยครับ
เหลือทั้งหมด 415 บาท
โรงละหนึ่งคนประมาณนะ
415เหรอ เหรอ
โรงละหนึ่ง
เอาแน่เอาลองทำดูไม่เชื่อเอาทำดูฮะลองทำดู เอาลองทำดู
ขอตัวแทนครับ เราลุกขึ้น
มาแล้ว
เดี๋ยวคุณครูจะเก็บภาพสวยๆแล้วกลับบ้าน
นี่
เราจะเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับ
เงินสด เงินที่มาจากเดือนที่แล้วกี่บาท
มานะครับ
100เอาเงิน100เขียนว่า
นี่ลูก
ยกมาจากเดือนที่แล้วคงเหลือ100บาทเอาตั้งไว้ก่อน100เอาเขียน100แล้วปากกาอยู่ไหน
ครับ
เอาเขียนใน100ต่อไปเงินรับเขียนว่า รับจ้างเก็บน้ำยาง บรรทัดที่2เขียนวันที่ด้วยวันที่ 8
5 คน5โรงใช่ไหมครับ ช่วยกันคิดนะครับ
วันที่ 8 รับจ้างเก็บน้ำยาง
ถือออกมาด้วยลูก ไหนของลูก
โจทย์
ถือออกมาด้วยเดี๋ยวถือออกมาถือออกมา
เอาจ่ายเอาลบไป
ก็ได้เขียนได้หมดนะครับ
อีก15บาท
นะ
70ลบ 15บาทเหลือเท่าไหร่
ให้อิสระ เงินสดคงเหลือ
ดู
เหลือ
เขียนสั้นๆก็ได้แล้วแต่
70ลบ 15บาท
นะครับ
โป้งเหน่งเป็นไงเนี่ยโป้งเหน่ง
นั่งได้เอาตาม
ถึงวันที่เท่าไหร่แล้ว
เลยครับนะ
วันที่11แล้วใช่ไหม11ลองดูแต่ว่าเหลือเงินสดเท่าไหร่นะสุดท้าย นี่เพื่อนเรากำลังเขียนอยู่
เปลี่ยนคนเขียนอีกครับ เอาให้เพื่อนด้วยเอาคนต่อมาครับ
เอามาหนึ่งเขียนเสร็จแล้วเหรอ
เอาบรรทัดต่อมาครับรายการที่เกิดขึ้นในวันที่ 8 มีนา
นี่ วันที่8ครับ การทำบัญชีรับจ่ายของเด็กๆนะครับ
วันที่เรามานี้ครับ จ่ายค่าน้ำมันรถ
แต่ไปดูของเพื่อนๆกันครับที่ทำ
นะเป็นรับหรือจ่ายลูก
การทำบัญชีรับจ่ายก็เป็นการฝึกอุปนิสัยของเด็กนะครับ
ใส่ในช่องไหนครับ
ได้เท่าไหร่
จ่ายค่าน้ำมันรถ
สุทธิเหลือ375ใช่ไหมเอาลองดูของคนอื่นนะ ลองดู
วันที่เราเขียนครั้งเดียวลูกไม่ต้องเขียนให้มันหลายครั้งเพราะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนั้น
ป้องเหน่งลองดูป้องเหน่ง ป้องเหน่ง
อะไร
สรุปว่าเราทำบัญชีรับจ่ายถูกต้องใช่ไหม
คุณ
โอเคเยี่ยมมากป้องเหน่ง
นะ บาทเลย
ป้องเหน่งไปทำที่บ้านนะ
200นะครับให้ตรงกัน
วันนี้ไม่ให้กี่บาทแล้วก็สิ้นกลับมาตอนเย็นเนี่ยมันเหลือตังกี่บาทหรือว่าติดลบยืมเพื่อนนี่ติดลบนะถ้ายืมเพื่อนอีกติดลบเนี่ย
200นะครับ นะ
นะเบียร์นะ เบียร์ต้องไปทำดูนะว่า แต่ละเดือนอาจจะได้กี่บาท
100 บรรทัดต่อมา เอาบรรทัดต่อมาลูก
ปลาพยูนเกยตื้นอีกแล้วครับท่าน
บรรทัดต่อมา
ช่วงบ่ายของวันนี้นะครับเราพาเด็กๆมาทำ อะไรนะบัญชีรับจ่ายครัวเรือนใช่ไหมน้องเด่งนี่ให้เด็กๆได้เรียนรู้การทำบัญชีครัวเรือนนะครับว่า
รายจ่ายนะครับให้ตรงกับบรรทัด ตรงแล้ว 100 บาท
เด็กได้เงินมาจากพ่อแม่เนี่ย1วันกี่บาท
ไหม
แล้วก็จ่ายอะไรไปบ้างใน1 วันนั้น
100 บาท
มีเงินเหลือไหมถ้าเหลือก็ไปใช้วันต่อไปแต่ถ้าไม่เหลือนี่ก็คือกลายเป็น0 บาทแล้วก็พรุ่งนี้เช้าก็จะมารับใหม่อีกรอบหนึ่งใช่ไหมไอ้มันหนึ่งไอ้มันสอง
เปลี่ยนให้ลูก นะครับ
อันนี้ชื่อหมันสองนะครับชื่อหมันสอง
เอาบรรทัดต่อมาในวันเดียวกันลูกรับหรือจ่ายลูก
อันนี้ชื่อโป้งเหน่ง อันนี้ชื่อนายเบียร์ ไอ้นนชื่อนายกฤษ อันนี้มณีโชติ
รับหรือจ่าย
ไอ้หน่วยกฤษ
ซื้อขนม
ไอ้โน่นนายเปียไอ้เดชเปีย
จ่ายนะครับ มันบอกชัด
นะพาเด็กๆมา <laughs> พาเด็กๆมานะครับมาทำบัญชีรับจ่ายโครงการเกษตรพอเพียงกันนะครับนี่บรรยากาศ
ซื้อขนมและผลไม้ เห็นไหมครับ
โอเคนะครับคลิปนี้หมดเวลาแล้วครับติดตามชมคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ
ซื้อขนมและผลไม้